สวัสดีครับ นี่คือรายการเลขดี อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ มนุษย์เราผูกพันกับตัวเลข เพราะตัวเลขเป็นพลังงานอย่างหนึ่งที่อยู่รอบตัวเราและส่งผลต่อการดำเนินชีวิต เช่น เบอร์มือถือ บ้านเลขที่ เลขทะเบียนรถ หรือแม้แต่รหัส เอ ที เอ็ม ก็ตาม ทั้งนี้ถ้าเปลี่ยนเลขแล้วชีวิตดีขึ้น ก็เปลี่ยนเถอะครับ ไม่เสียหายอะไร รับรองประสบความสำเร็จแน่นอน วันนี้ขอเสนอเลข สี่ สี่ ในการปิดท้ายเลขต่างๆ โดยจะส่งผลให้กับชีวิตอย่างไรนั้น ไปรับฟังกันครับ เลข สี่ สี่ หมายเลขคู่นี้เป็นศูนย์รวมข้อมูลข่าวสารเคลื่อนที่ ทันโลก ทันเหตุการณ์ ฉลาด มีไหวพริบ ชอบวางแผน เป็นนักพัฒนา คิดไม่ซ้ำใคร ชอบเคลื่อนไหว ไม่อยู่นิ่ง มักได้เดินทางตลอด และพบปะผู้คนมากมาย สนิทกับคนง่าย มีเพื่อนมาก เพราะช่างพูด ช่างเจรจา อัธยาศัยดี อัธยาศัยเป็นเลิศ อาจจะทำงานหลายชิ้นพร้อมๆกันได้ หัวไว เรียนรู้เร็ว สามารถทำงานได้ทุกประเภท แม้ไม่เคยทำมาก่อน แต่ระวังโดนหลอกนะครับ เพราะความที่หูเบาเชื่อคนง่าย และระวังปัญหาเรื่องเอกสารสัญญา ควรไตร่ตรองให้ดีเสียก่อน จะหลีกเลี่ยงปัญหาได้ ผู้ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับคนจำนวนมาก ควรใช้เลขนี้ ได้แก่ ค้าขาย งานต้อนรับ งานประชาสัมพันธ์ การประสานงานต่างๆ เป็นต้น อีกทั้งจะส่งผลให้เก่งในเรื่องการติดต่อสื่อสาร อัธยาศัยดี ฉลาด เป็นเลิศ ชีวิตมักประสบความสำเร็จ เข้ากับคนง่าย ไวต่อสถานการณ์ เป็นนักวางแผน นักพัฒนา ทำอะไรรวดเร็ว ด้านความรัก มักมีเรื่องทำให้หัวใจพองโต สรุปว่าคนที่ใช้เลขนี้ เลข สี่ สี่ จะมีวาจาเป็นทรัพย์ แน่นอนครับ ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบ และขอให้ท่านประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ ขอบคุณครับ